สวัสดีค่ะ พบกับหมอนินจากช่อง Lanin Cha4289 กับการดูดวงรายวันทั้ง 7 วัน ประจำวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 ตรงกับวันศุกร์แรม 2 ค่ำเดือน 7 ปีฉลู เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ มาดูชาววันอาทิตย์กันนะคะ วันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นไพ่2ถ้วยเป็นไพ่ความรักเลย ในวันนี้เจ้าชะตาหาก ท่านใดที่มีอะไรเคยหมางอกหมางใจกับคู่รักคู่ครอง มีความไม่เข้าอกเข้าใจกันวันนี้เป็นวันที่ดีที่จะได้สานสายสัมพันธ์ใหม่ไปง้อไปขอคืนดี แต่ถ้าท่านใดที่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลย วันนี้เป็นวันที่ความรักค่อนข้างชุ่มฉ่ำหัวใจนะคะ อาจจะมีของฝากของขวัญของ แทนใจให้กันและกัน ในด้านการงาน สำหรับคนวันอาทิตย์ วันนี้ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นของการงานที่ดีนะคะ ใครเป็นเจ้าของกิจการ อาจจะเป็นการเริ่มต้นเปิดกิจการในครั้งแรก เปิดตัวสินค้าครั้งแรก ส่วนคนที่ทำงานประจำงานรูทีน ในหน้าที่การงานในวันนี้ถือว่า จะได้รับการตอบรับใครรอตำแหน่งก็จะได้ตำแหน่งอาจจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ที่คุณทำได้ดีแล้วก็โดดเด่นอาจจะมี buddy เข้ามาช่วย หรือการมีการเซ็นสัญญาเริ่มต้นเซ็นสัญญางานใหม่ มาดูเรื่องการเงินบ้าง ด้านการเงินขึ้นอัศวินถือเหรียญวันนี้ โอ้เขาดีจริงๆนะคนวันอาทิตย์ ด้านการเงินสำหรับคนวันอาทิตย์มีเข้ามีออกค่ะ เพราะอัศวินถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่ วางแผนเรื่องการใช้เงินดี ท่านใด ที่วางแผนเรื่องเงินเล่นหุ้นเล่นหวยอะไรเหล่านี้ ถือว่าจะได้จับเงินนะคะ หุ้นอาจจะขึ้นตัวที่คุณซื้อไว้อาจจะได้ราคาในขณะที่คนอื่นกระดานสีแดง คุณอาจจะไปได้ตัวหนึ่งที่ช่วยยกสถานการณ์ให้ดีขึ้น จะติดต่อสถาบันการเงินเซ็นสัญญา ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีในวันนี้นะคะเขาเรียกว่าด้านการเงินเปิด ไม่ว่าจะไปทำธุรกรรมด้านใดเกี่ยวกับเงิน หยิบยืม รอเงินตกเบิก เงินก้อนนั้นก็จะมาหา มาดูด้านสุขภาพบ้าง ด้านสุขภาพให้ระวังแข้งขาหัวเข่านะคะ ระวังเดินทางต่างระดับสะดุดหกล้มไม่รุนแรงค่ะ ถ้าจะเป็นใครมีโรคเกาต์โรคอะไรก็ระวังส่วนนี้ไว้ด้วย ทานยาให้มันสม่ำเสมอพบแพทย์บ้าง วันนี้ถ้าจะขลุกขลัก ก็อาจจะเกิดจากการสลับสับเปลี่ยนโยกย้ายหน้าที่บ้าง จับแพะชนแกะเพราะงานวันนี้มันเขาเรียกว่าค่อนข้าง top form ใช้ศักยภาพเยอะ มีอะไรให้ทำใหม่ๆ มีความท้าทายไอ้ใหม่ๆท้าทายเนี่ยอาจจะใหม่มา 2-3 อย่างพร้อมกัน ก็เลยทำให้เราต้องจัดเวลาเป็นระวิง ถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะคะ มาดูเลขนำโชคบ้างค่ะ เลขนำโชคสำหรับชาววันอาทิตย์มีคิงถือไม้เท้ากลับมาซ้อนดูสิมาซ้ำนั่นแสดงว่าวันนี้งานโดดเด่นมากนะเตรียมความพร้อมเตรียมความเหนื่อยไว้รอเลยนะคะโดดเด่นและสำเร็จ เลขนำโชคคือ10และ3ขอให้โชคดีนะคะ มาดูชาววันจันทร์ค่ะ ชาววันจันทร์ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรก ขึ้นสีไม้เท้านะคะ วันนี้น่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักความรู้สึกหรือว่าอาจจะได้ไปงานสังสรรค์ปาร์ตี้ใดๆนะได้ไปเฉลิมฉลองความสำเร็จให้กับใคร มาดูด้านการงาน การงานวันนี้ขึ้นสี่ดาบ ส่วนหนึ่งนะ บริษัทอาจจะปิดหรือว่าอาจจะเป็นวันหยุดวันพักผ่อนวันพักร้อนของคุณก็ได้แต่ถ้าท่านใด ต้องมีงานทำต้องรันงานอยู่ ให้ระวังความผิดพลาดในด้านการงานนะคะบุคลากรหรือว่าผู้ร่วมงานบางท่านอาจจะไม่พร้อมในการ ทำงานคุณอาจจะต้องไปแบกรับงานงานจะหนักจะเหนื่อยโดยเฉพาะเรื่องเอกสารสัญญานะคะ การจะไปตามงานงานนี้ที่ทำไว้จะรันไหม มันคืบหน้าไปถึงไหน ทำใจ นิดนึงนะวันนี้มันอาจจะไม่ได้ดังใจ อะไรหลายอย่างเหมือนงานไม่คืบหน้า มันต้องคอยกระตุ้นคุณต้องออกแรงเยอะ มาดูเรื่องการเงินถือว่าสภาพคล่องในวันนี้ไม่ว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวโดยเฉพาะ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับอาหารเครื่องดื่มดูแลเด็กพยาบาลอะไรเหล่านี้ อาชีพเหล่านี้ด้านรายได้ค่อนข้างโดดเด่นนะคะวันนี้อาจจะเป็นวันที่เงินออกเงินตกเบิกเบี้ยเลี้ยงใดๆตกถึงมือแต่ท่านใดที่ทำอาชีพอื่นที่ไม่เกี่ยวกับแม่บ้านพี่เลี้ยงเด็กพยาบาล อีกอาชีพหนึ่งนักโหราศาสตร์ถ้าไม่ได้ทำกลุ่มนี้ เป็นอาชีพอื่นถือว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ มาดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงค่ะไม่มีอุบัติเหตุอุบัติภัยในวันนี้แต่ถ้าจะมีเรื่องให้ต้องเสียความรู้สึกเกี่ยวกับด้านความรักให้ระวังว่าอาจจะมีเรื่องกระทบใจขัดแย้งกับคู่รักคู่ครองเช่นนัดหมายกันแล้วคลาดเคลื่อน อาจจะล่าช้ารถติดผิดสัญญาหรือไม่เช่นนั้นก็จะมีเรื่องให้ รู้สึกว่าไม่ได้ดังใจเกี่ยวกับความรักเขาผิดนัดไม่เป็นคำพูดที่สัญญาไว้ไม่ได้ทำอะไรเหล่านี้มันเป็นเรื่องกระทบกระทั่งในวันนี้เตรียมความพร้อมเรื่องร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจไว้นิดนึง แม้ตัวเองจะเป็นสี่ไม้เท้ามีความสตรองมีความพร้อม แต่เหตุการณ์ในวันนี้ทั้งวันมันอาจจะต้องให้คุณดึงพลังงานมาใช้มาก มาดูเลขนำโชคบ้างค่ะ เลขนำโชคสำหรับคนวันจันทร์ ผู้ชาย อายุ 35 ปีขึ้นไปให้โชคให้คุณนะคะ เลขนำโชคเด่นๆคือ 20 และก็ 2 2 และก็ 20 ขอให้โชคดีค่ะ มาดูชาววันอังคารบ้างนะคะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกขึ้น Wheel of Fortune วันนี้สถานการณ์อะไรหลายๆอย่างอาจจะไม่นิ่งนะเพราะ Wheel of Fortune เนี่ยเป็นกงล้อที่หมุนขึ้นหมุนลงมันอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงความไม่นิ่งอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือไม่เช่นนั้นเจ้าชะตาอาจจะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวพัวพัน มีธุรกิจธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์ที่ดินเหล่านี้นะคะ ด้านการงานถือว่า เป็นไปในทิศทางที่บวกใครที่เริ่มต้นธุรกิจกิจกรรมกิจการที่เป็นของตัวเองหากจะถือฤกษ์ถือยามในวันนี้ในการที่จะเริ่มต้นทำใดๆถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะ ส่วนท่านใดที่ทำงานประจำวันนี้น่าจะได้รับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ใครที่รอการโปรโมทหน้าที่โปรโมทตำแหน่งบรรจุงานถือว่าวันนี้ จะได้รับข่าวดีนั้นนะคะ การงานเป็นไปตามแพลนที่คาดหวังไว้ มีอะไรเข้ามาปะทะมีอะไรที่เข้ามากระทบด้วยความที่คุณเป็น Wheel of Fortune นะคะคุณสามารถ สอบรับกับปัญหาหรืองานตัวนั้นได้แล้วทำออกมาได้ดีซะด้วยมาดูด้านการเงินบ้างด้านการเงินสำหรับคนชาววันอังคารวันนี้ ไพ่เด็กถือถ้วยมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ยิ่งใครทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอาหารเครื่องดื่ม งานบริการเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกรายได้จะเข้ามือทิปอาจจะแน่นอาจจะมีเงินพิเศษเงินอะไรที่รอการช่วยเหลือรอการ support ก็จะได้ส่วนนั้นตกเข้ามาส่วนท่านใดที่ทำงานอื่น ถือว่าวันนี้เรื่องรายได้สภาพคล่อง เป็นทิศทางที่ค่อนข้างอยู่ในเชิงบวกนะคะ จะติดต่อสถาบันการเงินหรือเริ่มต้นทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจธุรกรรมการเงินเริ่มต้นได้เลย สุขภาพไม่มีอะไรแข็งแรงดี ตลอดทั้งวันวันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณจะต้อง เหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะการ จับจ่ายใช้สอยวางแผนวางระบบ อาจจะมีใครสักคนเข้ามาทวงหนี้หรือเข้ามาขอหยิบขอยืมเงินนะคะเพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยขึ้น5เหรียญ ให้ระวังส่วนนี้เอาไว้ด้วย ที่เหลือไม่มีอะไรน่าห่วงมาดูเลขนำโชคบ้างค่ะเอาตายละ4เหรียญมาซ้ำถ้า4เหรียญมาซ้ำเนี่ยไพ่กำลังบอกว่าถ้าหากใครหยิบยืมเงินเนี่ยอย่าเพิ่งให้ยืมนะ ระมัดระวังไว้ด้วย โอ้เด็กถือถ้วยมาซ้ำอ่ะเอาละ ไพ่ซ้ำ2ใบ สำหรับเลขนำโชคนะคะ ของคนวันอังคาร ให้คุณใช้เซนส์ของคุณเลยคุณจะมีเซนส์เลยว่าเลขตัวนี้ใช่ชอบ มันต้องดีกับฉันแน่ๆให้เชื่อในตัวนั้นในแว็บแรกที่เห็นและเลขอีกตัวหนึ่ง ที่ชัดเจนก็คือ3แล้วก็4โดยเฉพาะ4นี่เด่นมาก ขอให้วันนี้โชคดีนะคะ มาดูชาววันพุธค่ะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกเป็น The Fool เชียว อ้าวใครที่เคยดื่มหนักหรือพักผ่อนไม่เพียงพอเมื่อคืนนอนดึกวันนี้อาจจะสโลสเลงงเงสักนิดนึงนะ เหมือนยังไม่พร้อมที่จะทำงานยังไม่พร้อมที่จะรับกับวันใหม่ๆสักเท่าไหร่ยังอยากปล่อยตัวแบบสบายๆชิลๆอยู่เลย บางคนอาจจะทำอะไรที่ออกนอกกรอบนะ เพราะว่าถ้าไพ่ The Fool มากุมกับตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าจะทำอะไรขอให้ใคร่ครวญก่อนนะคะด้านการงานวันนี้ขึ้นไพ่ The Hierophant ถึงคุณจะรู้สึกสบายๆชิลๆอาจจะสโลสเลไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่อาจจะออกแนวสนุกล้านลาแต่พอถึงหน้างานคุณก็ ทำมันได้ดีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ หน้าที่การงานที่ได้รับ ถือว่าทำได้ดีอาจจะเป็นงานเรื่องเชิงวิชาการวันนี้อาจจะได้ติดต่อกับผู้ใหญ่หากดีลกับลูกค้าจะเจอลูกค้าที่เขาเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดี การงานไปได้เรื่อยๆไม่หวือหวาค่ะไม่ได้โดดเด่นมากไม่ได้เหนื่อยมากชิลๆสบายๆเข้ากันกับ The Fool เลยมาดูเรื่องการเงินบ้างด้านการเงินนี่ต้อง Active Action สักนิดนึงนะคะ7ไม้เท้ามานี่ ถ้าอยากได้ก็ต้องขยันแหละต้องลงแรงต้อง วิ่งเต้นพอสมควรใครที่จะไปติดต่อสถาบันการเงินวันนี้อาจจะไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่น่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมมากกว่านะคะ ใครที่ค้าขายรายได้วันนี้ก็ดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะคะที่สำคัญคุณต้องวางแผนเรื่องค่าใช้จ่าย จัดการจัดระเบียบระบบให้ดีอย่าปล่อยปละละเลยหรืออะไรก็ได้ง่ายๆสบายๆเพราะไม่เช่นนั้นมันจะไม่สบายเหมือนที่คุณคิดนะคะ มาดูเรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่อง ระบบทางเดินหายใจ เพราะ The Moon ขึ้นมาเนี่ยระวังวูบระวังหน้ามืดนะแล้วตัวเองเป็น The Fool ด้วยใคร แฮงมาใครยังเมาค้างอยู่ก็ดูตัวเองนิดนึง ระวังเรื่องความรักความรู้สึกมันจะมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้กระทบกระทั่งใจกัน อาจจะเกิดจากความไม่รับผิดชอบไม่จริงใจเกิดจากฝ่ายไหนก็ได้เพราะว่าเมื่อเจ้าชะตาเป็น The Fool มันเป็นไปได้ที่เจ้าชะตา จะไม่รับผิดชอบต่อความรู้สึกของคู่รักคู่ครองหรือไม่เช่นนั้นสถานการณ์ของความไม่รับผิดชอบต่อความรู้สึกของกันและกันไม่จริงใจ อาจจะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาเองเป็นได้ทั้งกระทำเขาและถูกเขากระทำนะคะ วันนี้ในด้านความรักความรู้สึกค่อนข้างสร้างความสับสนให้เจ้าชะตาพอสมควรนะแต่เรื่องอื่นน่ะมันยังพอผ่านไปได้มาเสียเอาเรื่องความรักความรู้สึกและการสัมพันธ์กับคนที่สำคัญกับเรานะคะ ดูสิเลข7ไม้เท้ามาซ้ำอีกแล้วน่ะ วันนี้ต้องมีความมุ่งมั่นและตั้งใจมากนะคะคุณจะเลาะแหละคุณจะเห็นอะไรเป็นเรื่องสนุกไม่จริงจังไม่จริงใจไม่ได้วันนี้ถ้าหากจะข้ามพ้นเรื่องอะไรก็ตามขอให้มีความจริงจังกับมันเพราะถ้าไพ่7ไม้เท้ามาซ้ำนั่นไพ่เขากำลังย้ำและบอกนะเพราะไพ่ที่เปิดเนี่ยคนละสำรับเลขนำโชคนั่นก็คือเสี่ยงโชคกับยานพาหนะเด็ก จะเป็นคนนำโชคเลขที่เด่นใบเดียวเลยคือเลข7ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ มาดูชาววันพฤหัสบ้างนะคะ ไพ่กลุ่มเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันพฤหัส ควีนถือถ้วย วันนี้น่าจะเป็นวันที่ค่อนข้าง อาจจะใช้สมองสักนิดนึงอยู่กับความคิดของตัวเองมีเรื่องให้คิด คิดวนอยู่ในอ่างหาทางออกของปัญหา ถ้าหากมีอะไรกระทบกระทั่งใจอาจจะมีเรื่องให้น้อยอกน้อยใจคู่รักคู่ครองน้อยๆนิดๆนะคะอาจจะงอนนิดๆซึมหน่อยๆแต่ถ้าตัดตรงนี้ออกไปแล้วมองในภาพรวมด้านความรักความรู้สึกของคนวันพฤหัสบดีทั้งคนมีคู่และคนโสดนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะคะ มันอาจจะไม่โดดเด่นหวือหวามากเรียบๆง่ายๆสบายๆเย็นๆใสๆไป มาดูเรื่องการงานบ้างวันนี้เหนื่อยงานหน่อยนะ อาจจะได้ดีลกับ ผู้หญิงที่มีคำพูดคำจาที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาไอ้ความตรงไปตรงมาและชัดเจนของเขาอาจจะไปกระทบใจเราเพราะว่าเจ้าชะตาเนี่ยวันนี้ ไพ่ควีนถ้วยกุมตัวเองเนี่ยค่อนข้างเซนซิทีฟ เจอคำแรงๆของสเตนเข้าไปนี่อาจจะนั่นจะจุกจะคิดมากจริงๆแล้ว จงรู้ไว้เลยค่ะสเตนคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะงานวันนี้ถ้าหากไปดีลกับใครแล้วเจอลักษณะอย่างนี้ วางใจได้ค่ะไม่มีอะไรเขาไม่คิดร้ายงานเหนื่อยหนักแต่คุณจะจัดการและผ่านมันไปได้ด้วยดีเพราะคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมีแบบแผนในตัวเองด้านการเงินวันนี้หนักเหนื่อยนะ เว้นแต่ว่าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับไรเดอร์ ขนาดเป็นไรเดอร์อัศวินถือดาบมานี่ก็เหนื่อยละ มันอาจจะไม่ได้ดังใจ อาจจะมีการคาดเคลื่อนนัดเรื่องเงินเรื่องทองแล้วขยับเลื่อนไปไม่เป็นไปตามหมายกำหนดการ ระวังอาจจะมีใครบางคนมาทวงถามหาเรื่องการเงิน ไม่ถึงขั้นเรียกว่าทวงหนี้อาจจะถามเซิร์ฟดูว่าเราพร้อมไหมอาจจะต้องมีเรื่องต้องไปจ่ายค่างวดรถซ่อมรถอะไรเหล่านี้นะคะ วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องยานพาหนะอะไรเหล่านี้ ด้านสุขภาพไม่มีอะไรเลยเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆวันนี้ เป็นวันที่คุณต้องใช้ ความคิด วางแผนเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ มาดูไพ่ เลขนำโชคบ้างเลขนำโชคยังเป็นคิงเหรียญน่ะไพ่จบสุดท้ายเป็นควีนเหรียญไพ่นำโชคยังเป็นคิงเหรียญวันนี้ผู้ชาย ทรงป๋าทรงเสีย เอาเป็นว่าผู้ชายกันละกันอย่าไปสนเรื่องอายุ วันนี้ผู้ชายให้โชคเลขนำโชคสำหรับคุณคือเลข6และเลข8ขอให้โชคดีนะคะ มาดูเช้าวันศุกร์บ้างนะคะ เช้าวันศุกร์ไพ่ใบแรกกุมเกณฑ์ชะตาไพ่10ดาบ ปักอกปักใจมาเชียว เอาละไพ่10ดาบมาแบบนี้ ส่วนหนึ่งให้ระวังเรื่องสุขภาพ ไอ้สุขภาพกายไม่เท่าไหร่ สุขภาพใจเนี่ยหนักสุด ท่านใดที่มีปัญหากับคู่รักคู่ครอง คู่สัญญาคู่กรณีคำว่าคู่เนี่ยรวมไปถึงแฟนด้วยนะ หุ้นส่วนด้วยนะ คู่กรณีก็คือคนที่เราต้องไปดีลด้วยทำงานด้วยวันนี้ อะไรที่เป็นคู่สำหรับคุณมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ระวังว่าจะมีการกระทบกระทั่งใจกัน แรงนะวันนี้นะ อย่าใช้อารมณ์ มีสติให้มาก หลีกเลี่ยงการปะทะ ถ้าหากมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เตรียมใจ รับกับคำตอบบางอย่าง ที่เราก็รู้สึกว่าไม่อยากได้ยิน หรือ มันอาจยังไม่พร้อมอ่ะ ใดๆแล้วมันต้องเกิด อยู่กับความเป็นจริงค่ะ ด้านการงานวันนี้อาจจะด้วยเจ้าชะตาเป็น10ดาบ ศักยภาพหรือความพร้อมหรือหัวใจอะไรบางอย่างเนี่ย มันลุยได้ไม่เต็มที่ งานวันนี้ถือว่า ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ถ้าคุณจะไปติดต่องาน เอาตัวเนื้องานก่อนไม่เกี่ยวกับอารมณ์คุณ อะไรอะไรที่ไปติดต่อมันอาจจะไม่ได้ดังใจ อาจจะมีการเลื่อนนัดคาดเคลื่อนผิดนัดผิดสัญญา นัดเซ็นสัญญานัดเริ่มงานใหม่ สิ่งที่ตกลงกันเอาไว้ กลับไม่เป็นไปอย่างที่ คาดคิด หวัง10ได้5หวัง5ได้3อะไรเหล่านี้นะคะ มันคลาดเคลื่อนไปเยอะ เป็นกำลังใจให้นะ ไปทำบุญลงศพปล่อยชีวิตสัตว์อะไรเหล่านี้ตอนเช้าตื่นไม่ทัน ฉันไปปล่อยชีวิตสัตว์ไม่ทันหรอกคุณแม่ ใส่บาตรค่ะ โอนเงินทำบุญกับมูลนิธิต่างๆ มาดูด้านการเงินบ้าง ในด้านการเงินถือว่ายังมีเรื่องปลอบใจนะ การเงินก็ถือว่า อาจจะมีเงินก้อนหนึ่งไปโปะบ้านโปะรถ อาจจะมีเงินก้อนหนึ่งที่ตกเบิกที่รออยู่ การเงินน่ะชื่นใจ สุขภาพบอกแล้ว สุขภาพกายอาจจะป่วยบ้างในบางคนนะ แต่บางคนมันเน้นไปเรื่องกับสุขภาพใจมากกว่า สุขภาพกายก็ระวังเรื่องตาผ้ามัว อ่อนเพลียจากการ พักผ่อนน้อย ปวดหลังบ่าไหล่เหล่านี้ ถ้าใครที่เขาเรียกว่าเคาะมาเนี่ยก็ อาจจะป่วยไข้ไม่สบายเป็นไข้นิดๆหน่อยๆ เพราะเมื่อสุขภาพเป็น The Sun มันลงไปเกี่ยวกับสายตาหมดแหละ แต่ตลอดทั้งวันมี The Moon เข้ามานะมันจะกลายเป็นว่าไอ้เรื่องหัวใจมันจะไม่ได้ดั่งใจเท่านั้นเอง มาดูเลขนำโชคบ้างนะคะ เลขนำโชคสำหรับคนวันศุกร์ เลข3เลข7แล้วก็เลข4ขอให้วันนี้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ มาดูชาววันเสาร์บ้างนะคะ ไพ่กลุ่มเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันเสาร์ คิงถือไม้เท้าไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่จะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องการงานการติดต่อผู้คนการใช้ คำพูดในการเจรจาตกลงโน้มน้าวจิตใจนะ มาดูด้านการงานนะสำหรับชาววันเสาร์ไพ่ใบแรกเนี่ย เขาเรียกว่าคนมีไฟมี energy มีไอเดีย อยากคิดนู่นทำนี่ แต่พอมาดูด้านการงานปุ๊บ คุณอาจจะกำลัง หางานใหม่ก็ได้นะสำหรับคนที่ตกงานแล้วถ้า คนที่ตกงานกำลังหางานใหม่ก็คุณอาจจะได้รับข่าวดีมีการเรียกตัวนะแต่ถ้าท่านใดที่มีงานประจำทำอยู่ วันนี้อาจจะอยู่ในช่วงว่างงานงานอาจจะสบายๆไม่ต้องอะไรมาก เป็นไปเรื่อยๆเว้นแต่ว่างานนั้นเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิง โฆษณาประชาสัมพันธ์ออกอีเวนต์ต่างๆเพราะไพ่ The Fool เกี่ยวข้องกับ เทคบาร์คาราโอเกะ บันเทิงดาราอะไรอยู่แล้วแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำงานสายนี้ก็ถือว่า วันนี้อาจจะเป็นวันที่ไม่ค่อยมีงานให้ทำมากสักเท่าไหร่ ไปได้เรื่อยๆชิลๆด้านการเงิน ขึ้น5ดาบ วันนี้ถ้าจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ตามนะคะถ้าคุณต้องจ่ายเงินก้อนใดก้อนหนึ่งเป็นก้อนใหญ่ๆที่สำคัญ กรุณาใคร่ครวญก่อนนะเมื่อไหร่ที่5ดาบมาถึงเนี่ยจะใช้จ่ายอะไรขอให้ทบทวนและใคร่ครวญ หากมีภาระหนี้สินบางอย่างที่ต้องมีการเคลียร์การจ่ายกันอะไรพวกนี้ ก็ ระวังว่าอาจจะมีใครบางคนมาทวงถามสัญญา ที่สัญญาไว้จะให้นู่นนี่นั่นเหล่านี้ ถ้าติดต่อสถาบันการเงินก็คงยังไม่เหมาะนะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมมากกว่าถ้าหากจะไปติดต่อ คงไม่สำเร็จสักเท่าไหร่ลองเอาช่วงเวลานี้เป็นการรวบรวมเอกสารจะดีกว่าสุขภาพแข็งแรงไม่ต้องห่วงอัศวิน คิงถือไม้เท้าเนี่ยแข็งแรงอยู่แล้วแล้วสุขภาพเป็น8เหรียญอีกระวังอย่างเดียวแหละนั่งผิดท่า อนาคตเขาเรียกออฟฟิศซินโดรมอะไรเหล่านี้นะ วันนี้ถึงแม้มันจะมีไอ้เรื่องการเงินเข้ามาทำให้ขลุกขลักบ้างแต่ถ้าจบวันแล้วไพ่สรุปของวันเป็น The Sun คุณก็ผ่านพ้นในช่วงเวลานั้นๆไปได้ด้วยดี หากจะเจอคนที่พูดยาก มีเล่ห์เหลี่ยมอีโก้จัดคุณด้วยสติปัญญาด้วยนักการทูตและวิธีการพูดของคุณคุณเอาตัวรอดและทำให้ทุกอย่างมัน smooth ลงตัว มาดูเลขนำโชคบ้าง เลขนำโชคสำหรับคนวันเสาร์นะคะ ดวงเฮงด้วยนะ มี1 8 8 แล้วก็1ขอให้วันนี้โชคดีมีเงินล้นกระเป๋าค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ID Line ไว้ใต้คลิปนี้แล้วการดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะและที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะหมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้องถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้หมอนินด้วยนะคะ การแชร์จะเป็นกำลังแรงใจที่ดีทำให้ช่องนี้ ยังหยัดยืนอยู่ได้ ถือว่ามีคนดูมีผลตอบรับ คนทำจะได้ไม่ท้อถอยหัวใจ จะได้มีแรงอดหลับอดนอนลุกมาทำนะคะ กดแชร์ให้กันด้วยค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ